สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้านี้ก็มาพบกับมามี Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันทำงานเนาะที่บ้านของมามีตอนนี้คืออากาศหนาวมากทุกคนทางบ้านทุกคนเป็นเช่นไรนะ ดูแลสุขภาพกันด้วย วันนี้มามีก็จะมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกค่ะทุกคนค่ะทั้งข้าวเจ้านะหอมมะลิค่ะปทุมธานีข้าวเหนียวยาวนะเมล็ดคละด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าราคาจะเป็นเช่นไรในช่วงวันนี้นะคะ ของวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะทุกคนเออมามีเห็นนะ หลายรายการเลยมีการปรับเพิ่มขึ้น แต่ไม่รู้ว่าทุกคนจะมีข้าวขายกันอยู่ไหมนะคะสำหรับมามีตอนนี้นำมาตากซ้ำค่ะทุกคนค่ะเหมือนจะไม่แห้งนะเออมาทุกคนจะได้ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูราคาข้าวกันเลยนะคะ รายการแรกข้าวเปลือกเจ้านาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ เก้าพันสองร้อย บาท ถึง เก้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดพิจิตร เก้าพันสองร้อย บาท ถึง เก้าพันห้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ หนึ่งร้อย บาทค่ะ จังหวัดสุโขทัย เก้าพัน บาท ถึง เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดกำแพงเพชร เก้าพันสองร้อย บาท ถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดพิษณุโลก เก้าพันสามร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี เก้าพันหนึ่งร้อย บาท ถึง เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ เก้าพัน บาท ถึง เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เก้าพันสี่ร้อย บาท ถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดชัยนาท เก้าพันสามร้อย บาท ถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดอุทัยธานี เก้าพันหนึ่งร้อย บาท ถึง เก้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ เก้าพัน บาท ถึง เก้าพันสองร้อย บาท จังหวัดนครนายก เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดลพบุรี เก้าพันหนึ่งร้อย บาท ถึง เก้าพันสามร้อย บาท จังหวัดปทุมธานี เก้าพันสองร้อย บาท ถึง เก้าพันหกร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมานะคะจากสัปดาห์ที่แล้ว หนึ่งร้อย บาทค่ะ จังหวัดนครปฐม เก้าพันห้าร้อย บาท ถึง เก้าพันหกร้อย บาท จังหวัดอ่างทอง เก้าพันสามร้อย บาท ถึง เก้าพันสี่ร้อย บาท จังหวัดราชบุรี เก้าพันสี่ร้อย บาท ถึง เก้าพันห้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาเช่นเดียวกันนะคะ หนึ่งร้อย บาทค่ะ จังหวัดสิงห์บุรี เก้าพัน บาท ถึง เก้าพันสามร้อย บาท จังหวัดสระแก้ว เก้าพันสามร้อย บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดสุรินทร์ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดนครราชสีมา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ปรับลดลงนะคะ จังหวัดอุบลราชธานี หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ปรับลดลงเช่นเดียวกันค่ะ จังหวัดเชียงราย หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดบุรีรัมย์ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดศรีสะเกษ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาท จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย บาท ปรับลดลงมาค่ะ จังหวัดยโสธร หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาค่ะ จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่น สองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จังหวัดสกลนคร หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาเช่นเดียวกันค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ปรับลดลงค่ะ จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดเชียงใหม่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลิที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท จังหวัดสระแก้ว หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท จังหวัดพิษณุโลก หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท จังหวัดลพบุรี หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท ปรับลดลงมาค่ะ จังหวัดพิจิตร หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดแพร่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกปทุมธานีปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดลพบุรี เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท จังหวัดสุพรรณบุรี หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท จังหวัดชัยนาท หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดอ่างทอง เก้าพันเจ็ดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย บาท จังหวัดสิงห์บุรี เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท จังหวัดราชบุรี หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมานะคะจากสัปดาห์ที่แล้วค่ะ จังหวัดปทุมธานี หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท จังหวัดนครนายก หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดขอนแก่น หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท จังหวัดอุดรธานี หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท จังหวัดสกลนคร เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท ปรับลดลงมาค่ะ จังหวัดมหาสารคาม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท จังหวัดนครพนม หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท จังหวัดอุบลราชธานี เก้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดร้อยเอ็ด เก้าพัน บาทถึง เก้าพันห้าร้อย บาท จังหวัดชัยภูมิ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จังหวัดหนองบัวลำพู หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาค่ะ จังหวัดหนองคาย หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท จังหวัดลำพูน เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย บาท มาดูรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคล้านาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ค่ะ จังหวัดอุดรธานี เก้าพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท จังหวัดนครพนม เก้าพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดหนองคาย เก้าพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท ปรับลดลงมาค่ะ จังหวัดลำปาง หนึ่งหมื่ หมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาค่ะ จังหวัดอำนาจเจริญ เจ็ดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดมุกดาหาร แปดพันห้าร้อย บาทถึง เก้าพัน บาท จังหวัดน่าน เก้าพันเก้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่น บาท จังหวัดแพร่ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ จังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท และสุดท้ายจังหวัดเชียงราย เก้าพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท ปรับลดลงมาค่ะ อ่ะทุกคนค่ะมามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ข้อมูลประจำวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ราคาข้าวเป็นเช่นไรทุกคนร่วมกันคอมเมนต์ได้นะคะ จะสังเกตเห็นว่าราคามีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ ราคานี้คือข้าวความชื้นนะไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนอ่าหากคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเด้อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆเรื่องราวใหม่ๆของมามีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะบ๊ายบาย